Oh my god ทุกคนฟองน้ำที่ทุกคนใช้ล้างจานเนี่ยรู้ไหมว่ามันสกปรกยิ่งกว่าชักโครกซะอีก ถึงมันจะฟังดูเวอร์นะครับแต่มันคือเรื่องจริง นักวิจัยชาวเยอรมันเนี่ยลองตรวจสอบฟองน้ำในครัวแล้วพบว่าในฟองน้ำเนี่ยมีเชื้อโรคมากกว่า 360 ชนิด รวมๆแล้วเนี่ยหลายพันล้านตัวเลย แล้วจะบอกว่าแบคทีเรียบางตัวเนี่ยก็เป็นแบคทีเรียชนิดเดียวกันกับในชักโครก นี่เรากินขี้ทุกวันเลยเหรอ นั่นก็เป็นเพราะว่าฟองน้ำล้างจานของเรามันแฉะนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยเศษอาหารเล็กๆ มันเป็นสวรรค์ของเชื้อโรคได้แทนชักโครกเลยอะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอีโคไลทั้งแบคทีเรีย เชื้อราและยังมีเชื้อโรคแบบอื่นๆ อีกเยอะมาก ถ้าจะให้พูดว่ามันสกปรกเกินกว่าชักโครกไหมมันก็ไม่เกินจริงอะครับแต่เพื่อนๆอย่าเพิ่งตกใจนะครับวันนี้ homesure จะมาบอกวิธีแก้ วิธีแรกเลยนะครับล้างฟองน้ำให้สะอาดนะครับทุกครั้งหลังใช้งาน แล้วก็แนะนำให้เพื่อนๆใช้น้ำยาล้างจานที่กำจัดเชื้อโรคและแบคทีเรียด้วยก็ดีนะครับและหลังจากล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วก็บีบให้แห้งให้หมดคราบไม่ให้มีเศษอาหารติดหรือหลงเหลืออยู่เลยนะครับห้ามเด็ดขาดห้ามมีหลงเหลืออยู่เลย2นะครับให้เอาฟองน้ำล้างจานเนี่ยวางตากไว้ที่ที่อากาศถ่ายเท อย่าเอาไปวางไว้ในที่แฉะหรือว่าข้างๆอ่างล้างจานเหมือนเดิมนะครับแนะนำให้พยายามตากให้แห้งสนิทที่สุดนะครับ3จำไว้เลยนะครับว่าจะต้องเปลี่ยนฟองน้ำล้างจานทุกๆ 1-2 อาทิตย์ใช้จนดำใช้จนขาดแบบนี้ไม่เอานะครับไหนมีใครยังใช้อันเดิมมาตั้งแต่ต้นปีบ้างยอมรับมาซะดีๆในใครที่ยังไม่เคยเปลี่ยนฟองน้ำคอมเมนต์ว่ายังไม่เปลี่ยนมาเดี๋ยวนนท์ส่งอันใหม่ไปให้ just kidding นะครับหากใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้นนท์ไปก่อนนะครับ